สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงทีมตุรกี หลังจากที่นัดกระชับมิตรนะครับ ก็เอาชนะรวด ถือว่าฟอร์มดุมากๆนะครับ ก่อนที่ทีมตุรกีนี้จะเจอสาวไทยนัดแรกนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ นี้ เดี๋ยวเราจะไปเช็คสถิติแล้วก็ทีมที่ตุรกีชนะสกอร์หรือว่าเซตเป็นอย่างไรนะครับ ในการแข่งขันนัดกระชับมิตรนะครับ ตุรกีสามารถเอาชนะรวดในการแข่งขันกับอิตาลี ทางเซอร์เบีย และก็โปแลนด์นะครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆ ส่วนการแข่งขันที่ผ่านมานะครับ นัดแรกก็เจอกับทางอิตาลีนะครับ วันที่ สิบสอง ที่ผ่านมา แล้วก็นัดที่สองนะครับ เจอกับทางเซอร์เบียวันที่ สิบสาม แล้วก็วันที่ สิบห้า เมื่อวานนี้นะครับ ก็เจอกับทางโปแลนด์ ก็ถือว่าเป็นทีมที่ทำผลงานได้ดีมากๆนะครับ ยอดเยี่ยมมากๆ แล้วก็ดุมากๆ สำหรับการแข่งขันกับอิตาลีนะครับ เอาชนะไปได้ สามหนึ่ง ด้วยสกอร์ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ในเซตแรกแพ้ให้กับอิตาลี ก่อนที่จะเอาชนะ สาม เซตรวดเลยนะครับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบห้าต่อสิบแปด แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ในนัดที่สองนะครับ ตุรกีเจอกับทางเซอร์เบีย นัดนี้ก็เอาชนะไปได้ สามหนึ่ง นะครับ สกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง แล้วก็ไปพ่ายกับเซอร์เบียในเซตที่สามครับ ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ก่อนที่จะกลับมาเอาชนะได้ในดิวเซตที่สี่นะครับ เป็น ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ส่วนนัดสุดท้ายวันที่ สิบห้า ที่ผ่านมานะครับ ตุรกีเจอกับโปแลนด์ ก็ถือว่าเป็นทีมในกลุ่มเดียวกันที่จะแข่งในชิงแชมป์โลกนี้นะครับ ก่อนที่จะทุบโปแลนด์ไปได้ สามหนึ่ง นะครับ ในเซตแรกนะครับ นำขาดเลย ยี่สิบห้าต่อสิบ ก่อนที่เซตสอง โปแลนด์จะกลับมาชนะได้ใน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และก็ในเซตที่สามที่สี่ ตุรกีถลุงกลับนะครับ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ก็ถือว่าเกมนัดกระชับมิตรนี้ทางตุรกีเองดูเดือดมากๆนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่ถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมเลยทีเดียว เนื่องจากว่าเป็นหนึ่งทีมนะครับ ที่เป็นตัวเก่งเลยก็ได้ในกลุ่มที่จะเป็นหนึ่งในทีมที่จะเข้าสู่รอบสอง ก็ต้องมารอลุ้นกับการแข่งขันในนัดแรกนะครับ กับไทย ตุรกีจะสามารถเอาชนะไทยได้ในรูปแบบใด หรือว่าไทยของเราจะเอาชนะตุรกีได้ ตรงนี้ก็อยู่ที่ฟอร์มแล้วก็การเล่นในวันนั้นนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจสาวไทยของเราเช่นเคย เพราะว่าเกมการแข่งขันนัดแรกนี้แฟนวอลเลย์บอลก็คงจะให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นก็ต้องมาติดตามในวันนั้นจริงๆนะครับ สำหรับสาวไทยของเรานะครับ น่าจะเดินทางเกือบๆวันที่ ยี่สิบ นะครับก็มีนัดกระชับมิตรกับทางตุรกีต้องรอดูนะครับ ว่าจังหวะเวลาหรือการแข่งขันนี้จะมีเวลาพอที่จะแข่งขันหรือไม่นะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจนักกีฬาได้ สวัสดีครับ